โอ้ Gergelly ไม่หนึ่งก็สองครับ นี่รอยอะไรเนี่ย รอยซ่อม รอยขี้เลื่อย
ถ่ายก็ถ่ายก็
โอ้
เป็นไง พ่อ
ของแท้ของแท้ของแท้
เดี๋ยว อันเนี้ยเดี๋ยวถ้าผมฝีมือเก่งขึ้นพ่อให้ซาเลียสรุ่นหนึ่ง
โอ้ของแท้ของแท้
เดี๋ยวเอามาโชว์เลยซาเลียสรุ่นหนึ่ง
อันนี้ไม่รุ่นหนึ่งก็รุ่นสอง
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
อ๋อ
พ่อผมบอกรุ่นหนึ่ง
ของแท้ของแท้
พ่อผมเก็บมันหลายปีแล้ว
เกิดแสงอีก อันนี้มันอะไรเนี่ย
รอยกาวรอยกาวซูมดูดิรอยกาว
จะเป็นกาวเก่าก็ได้
ใช่กาวเก่า
ติด จน ลืม
ลืมเอาออก กาวเป็นกาวเนี่ยยืดยืดเลย
หรือรอยซ่อม
ไม่ได้ซ้อมกาวดูดิยืดเลยเนี่ยเนี่ยเหนียวเหนียวกาวใช่ไหมเหนียวเหนียว
ดูไม่ออก ต้องขูดดูอีกที
ไม่ต้องขูดนี่แค่ขูดเสียของ
เสียของเลยเป็นรอยซะเลย อ๋อรุนแรงครับข้อหน่อยข้อหน่อย ไง โอเค